มาเด้อกินข้าวกับปลาทูตัวใหญ่ น้ำพริกบักขาม ตำแล้วก็ไปผัดใส่กะปิ มะเขืออ่อนๆ มะเขือสิบบาทก็ได้หลายแฮงเขาขายให้ คนในเมืองชลนี่ล่ะเพิ่นเก็บมาขายให้ ปลาทูตัวใหญ่ข้าวเหนียวนึ่ง บ่มีหมู่กินมื้อนี้นั่งกินผู้เดียว หมู่เสียเบิดเลยมื้อนี้ กินผู้เดียวก็แซ่บผู้เดียวนั่นละ พี่น้องสิมากินนำก็มาเด้อนี่ อยู่เมืองชลบุรีเฮา จังหวัดชลบุรีนะจ๊ะ อำเภอหนองไม้แดง กินข้าวกับปลาทูตัวใหญ่ น้ำพริกมะขาม จิ้มมะเขือสดๆ แซ่บขนาด